อร่อย ฟิลิปติดตั้งง่าย
สวัสดีค่ะ อ้างลูกเที่ยวกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่ทะเลหัวหินค่ะ เรื่องของเรื่องนะคะก็คือว่าหลังจากที่เรา work from home แล้วก็ลูกเรียนออนไลน์มาจะครบปีแล้วเนี่ยนะคะ เราก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศกันค่ะ ก็คือย้ายสำมะโนครัวนะคะ มาอยู่บ้านที่หัวหินของเราเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นการได้พักผ่อนไปในตัวด้วยนะคะ แล้วลูกก็จะได้ไม่เบื่อด้วย คือตอนนี้กลายเป็นว่าพี่พีทนะคะ ได้มาเรียนออนไลน์ริมทะเลค่ะ ไฮโซปะล่ะแต่เขาก็มีความสุขไงคะ แล้วเราก็ยังสามารถที่จะทำงานแบบ work from home ได้ด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ทะเลหัวหินตอนนี้คนน้อยมากๆนะคะ สังเกตได้เลย เรียกได้ว่าเป็นการทำ social distancing อย่างแท้จริงเลยนะคะ เพราะว่าคนน้อยมาก แต่ หลังจากที่ได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่หัวหินสักพักหนึ่งนะคะ เราก็รู้สึกว่าพบเจอปัญหาอย่างหนึ่ง นั่นก็คือเวลาที่เราทำกับข้าวหรือว่าต้มน้ำสำหรับเตรียมอาหารให้ลูกนะคะ น้ำมันจะมีรสชาติของน้ำประปาที่ไม่ถูกปากนะคะ แล้วเราก็เลยรู้สึกกังวลว่าน้ำที่นำมาทำอาหารมันจะสะอาดหรือเปล่านะคะ เราก็เลยตัดสินใจค่ะ ที่จะติดตัวก๊อกกรองน้ำตัวนี้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราติดไว้1ตัวนะคะ อยู่ที่บ้านที่กรุงเทพ แล้วก็เลยสั่งมาอีก1ตัวมาติดที่หัวหินด้วย เพราะว่ามันใช้ดีมาก เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันมีประโยชน์และมีประสิทธิภาพยังไง ติดตั้งง่ายแค่ไหน ตามมาดูกันเลยค่ะ ก็วิธีการติดตั้งนะคะก็ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่เราเลือกหัวต่อนะคะ ซึ่งในแพ็กเกจเขาก็จะมีหัวต่อมาให้แบบหลากหลายแบบเลยนะคะ ให้เหมาะกับก๊อกน้ำของคุณ นี่ค่ะ ก็หมุนหัวต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ง่ายๆ หลังจากนั้นนะคะ ก็เพียงแค่หมุนตัวหัวเครื่องกรองน้ำเข้าไปค่ะ มีตัวน้อยมาช่วยด้วยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายไหมคะพี่พีท
ง่าย
ง่ายมากไหมคะ
มาก
ตรงนี้นะคะสามารถเซตเป็นเดือนได้นะคะว่าเราติดตั้งที่เดือนที่เท่าไหร่ เพื่อจะได้จำได้ว่าครบกี่เดือนเราควรจะเปลี่ยน ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ พกพาได้ด้วยนะ
ฟิลิปติดตั้งง่าย
อ๋อแล้วก็มีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ก็คือว่าก่อนที่เราจะนำเครื่องกรองน้ำมาติดเนี่ย เราควรจะแช่ตัวกรองไว้ก่อนนะคะ ทิ้งไว้ในน้ำ1คืนค่ะ แล้วก็หัวก๊อกกรองน้ำตัวนี้นะคะ สามารถที่จะปรับน้ำได้3ฟังก์ชันคือ อันแรกนะคะ ตรงนี้จะเป็นแบบน้ำประปาธรรมดา อันที่2ตรงนี้จะเป็นโหมดกรองน้ำนะคะ ซึ่งน้ำตรงนี้กรองออกมาสามารถใช้ดื่ม ใช้ล้างผักนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากๆเลย ส่วนโหมดที่3นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำประปาที่จะเป็นหัวฝักบัวนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นน้ำประปาปกติ เรายังสามารถจะเปิดน้ำกรองไว้สำหรับล้างผักและผลไม้ได้ด้วยนะคะ มีเชฟตัวจิ๋วคอยช่วยค่ะวันนี้ ล้างให้สะอาดนะคะ นอกจากดื่มแล้วนะคะ เด็กๆยังสามารถที่จะเอาไว้บ้วนปากแปรงฟันก็ได้ เรียกได้ว่าสะอาดและปลอดภัยต่อเด็กๆเลยค่ะ เพื่อนๆหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ Shopee Lazada Home Pro หรือคุณถาวรก็ได้ค่ะ